ถ้าจิมมี่บัตเลอร์ชูตสามแม่นพี่ว่าตัว
That was a successful pick and roll right there.
ละครมันเอ่อทำออกมาได้ดีนะครับเกมรับได้ยิงสองยิง สาม dunk ดีเลยประมาณนี้แ
Great pass. A forced shot,
ต่มันชูตสามไม่ ลงครับ
and it hits the rim.
เพื่อนเราหลุดด้วยนะครับจังหวะนี้ฮะป๊าแล้วเราไม่ส่งฮะป๊าบยังไม่ส่งฮะยัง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 ไม่ส่งฮะยังยังยังอีก ยังอีก ball hop อีก ball hop อีกอ๋อนี่
He makes a quick step,
ฮะโล่งๆเน้นๆดูดิ
a few seconds remain.
ระวัง stun
Butler makes the shot for two.
แล้วปล่อยแสงอุลตร้าแมนเลยฮะจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยฮะ หมุนใส่ปั๊บโอ้โหแล้วดูฮะเคอรี่กระเด็นเลยฮะ ทนไม่ไหวเจอเบเบดผมเข้าไปลง ไอ้นี่รัวๆเลย
That was a successful pick and roll right there.
โคตรเท่โคตรอันตรายฮะดับ
That
มี pump fake and drive ปะไม่มี แล้วโคตรเท่โคตรอันตรายฮะ
nice pick and roll.
ล้มไปหนึ่งฮะนี่ฮะโล่งๆเน้นๆโดนไปเนี่ย
That jump
อะไรฮะเนี่ย
Anthony Davis grabs the rebound.
นี่ฮะ
Hits the rim, but doesn't go in.
Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ขอบัลเลอร์สักตาครับพี่จัดให้ฮะ สวัสดีครับซุปเปอร์ดอน เรากดทีมสามเล่นอะไรก็ได้ ยังไงเพื่อนเราก็ report เราไม่เป็นไรมาทีมมันน่าจะไม่หักคะแนนแหละ โอ้แล้วติดใจเอตันเลยเว้ยวอล first pick เอตันเลยอะปกติจะ first pick โยกิสอะเอตันเลยอะของจริงเฮ้ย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 พี่ main ทำแต้มเออ พี่จิมมี่บัตเลอร์นะเว้ยวอลไม่ไว้ใจได้ไงวะฝากสกรีนไอ้ตรงลูกโทษให้หน่อยต่ำกว่าลูกโทษ ให้หน่อยคริสพอหน่อยครับคริสพอเหรอ ซี พี ทรี เหรอ อ่า R ยังไม่ อาร์ ห้า เลยเล่นไม่ได้ อยากเห็น เค ดี ครับโอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวเกมหน้าขอใหม่นะ อันนี้เอ่อต้องขอขอตอนแบบก่อนเลือกตัวละครอ่ะอันนี้เลือกไปแล้วเดี๋ยวน่าจะลืมพอไปเริ่มเกมใหม่น่าจะลืมเกมนี้มันเล่นยากมันต้องแบบสมาธิกับเกมนิดนึง น่าจะลืมอ่ะ
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
บิลแบลลี่บิลเหรอ แบลลี่บิลเกมเมื่อกี้ข้างเราแบลลี่บิลหน้าตาวิ่ง
The offense is moving up the court.
เร็วขนาดนั้นอะ
Nice pick and roll.
อะไรวะเนี่ย ตามไม่ทัน
First score of the game.
นะ สวัสดีครับแชมป์แอนแมนสักตาได้ฮะเฮ้ยแชมป์
Great pass.
แชมป์ไม่เล่นเหรอวันเนี้ย แบบ
Jimmy Butler's performance on the court
แชมป์กดดักเอาแอนแมนมาโชว์เลยดิ
is silencing his critics.
คนนี้โค้ดเอ่อมีโค้ดคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ดี อาร์ บี ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์
A double step back to create space.
ของพี่เนี่ย ศูนย์ จุดศูนย์หก
A forced shot.
เอ่อ ไอ ดีที่เคยทำได้ top สุดก็คือ
Nice rebound.
ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดห้า
Easy bucket.
ของของแชมป์ครับนี่หนึ่งอ่ะคือลง ไอ้นี่รัวๆเลย
That was a successful pick and roll right there.
โคตรเท่โคตรอันตรายฮะซับ
That shot was off the mark.
อะไรอ่ะ
Great pass.
จิมมี่บัตเลอร์ยิงสามได้ไม่ใช่หรอนายอ่ะ เพราะอะไรอ่ะทำไมนายยิงไม่ลงเอ้าแล้ว โดนสกายส
A D with Big D on that chase down block.
แคปเปอร์
Not a good shot.
ท่าอะไรของมันวะ
He, he grabs the rebound with ease.
ทำไมมันช้าจังเลยอ่ะนี่ฮะ สกายสแคป
It looks like A D's issued a ban on flying tonight.
เปอร์เข้าไปฮะ ไหลไปสามแล้วซับ ขอสอง ฮะ
Mid-range jumper goes in.
มี buff เอ่อเอตันมี buff นะครับเดี๋ยวดูว่าเรายิงแล้วเอตันมันจะไอ้ นี่ได้ไหม
A double step back to create space.
เอาข้างเราไมอามี่ฮีทหมดเลยสามคนเหรออ๋อไม่ใช่นะมันอยู่เลเกอร์ทำไม เสื้อมันเหมือนไมอา
He makes the pass after faking the shot.
มี่ฮีทวะ เอเอดีอ่ะ
He passes.
ฟาบซับ
Butler hits the shot for two points.
ระวังสกรีน ศูนย์จุดศูนย์เก้าอ๋อ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคฮะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เหรอฮะ เออเออใช่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ดีกว่า โคตรเร็วเลยวันก่อนเจอหลังไลฟ์อ่ะไม่ได้ live stream มันนั้นอ่ะ
Nice pick and roll.
โอ้โหวิ่งเป็นจรวดเลยฮะ นึกว่าจรวดทางเรียบเหมือนดู
That three-pointer landed like a bomb.
เอฟ วันแข่งกันอ่ะ ดิฟ โซน
He passes. Definitely some contact there, but the shot goes in.
ทำไมมันไม่ fadeaway วะ
The offense is moving up the court.
fade ยาก เหมือนกันนะเนี่ยไอจิมมี่บัตเลอร์ จ้วงมาเดระวัง steal โอ้โหแล้วตกใจเพื่อนตกใจมี pump fake and drive ปะไม่มีฮะ แล้วโคตรเท่โคตรอันตรายฮะ
Jimmy Butler's performance on the court is silencing his critics.
ใช้ความ คล่องตัวของจิมมี่บัตเลอร์เป็นหลักอะ dunk ได้
A double step back to create space.
shoot ได้แต่ shoot สามยังไม่ลง ถ้าจิมมี่บัตเลอร์ shoot สามแม่นพี่ว่าตัว
That was a successful pick and roll right there.
ละคร มันเอ่อทำออกมาได้ดีนะครับเกมรับได้ยิงสองยิง สาม dunk ดีเลยประมาณนี้แ
Great pass. A forced shot, and it hits the rim.
ต่มัน shoot สามไม่ ลงครับ เพื่อนเราหลุดด้วยนะครับจังหวะนี้ฮะป๊าแล้วเราไม่ส่งฮะป๊าบยังไม่ส่งฮะแล้วยัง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 ไม่ส่งฮะยัง ยังยังอีก ยังอีก ball hog อีก ball hog อีกอ๋อ
He makes a quick step.
นี่ฮะโล่งๆ เน้นๆดูดิ
There's only a few seconds remain.
ระวัง stun
Butler hits the shot for two points.
แล้ว ปล่อยแสงอุลตร้าแมนเลยฮะจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยฮะ หมุนใส่ปั๊บโอ้โหแล้วดูฮะเคอรี่กระเด็นเลยฮะ ทนไม่ไหวเจอเบเบดผมเข้าไป ยังไงฮะอุ้ย บล็อกเอา
Not a good shot.
พุ่ง
He forced that one.
โอ้แล้วโคตรไกลเลยฮะ
Great pass.
พุ่งไกลมากฮะดู post up fadeaway อุ้ยส่งด้วยวะโอ้ปกติช็อตนี้วอลต้อง post up fadeaway แล้วสามคะแนน
Perfect vision. Nice assist.
สามคะแนนนะ
Great teamwork.
เกมรับดีมากนะครับจิมมี่บัตเลอร์แต่เกมรุกเอ่อถ้าเจอคนโซนโหดๆเนี่ยใต้แป้นอ่ะ dunk แบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ใต้แป้นเขาโซนหลวมนิดนึงเราก็เลยมีช่อง dunk ได้ฮะ วิโหอะไรวะ
Easy points with no coverage.
<laughs> ยานิสคือ ถ้าอะไรอะ layup หลอกส่งเหรอ มันถอนสายบัวแล้วมันส่งกลางอากาศได้ไงวะ
Nice pick and roll.
ล้มไปหนึ่งฮะนี่ฮะโล่งๆเน้นๆโดนไปดิ
That shot was off the mark.
อะไรฮะเนี่ย
Anthony Davis grabs the rebound.
นี่ฮะ
It hits the rim but doesn't go in. Great pass.
ปั๊ม fake and fly มา
The final whistle has been blown.
ท้อว่ะ เฮ้ยมันยิง
The game's over.
wide open สามคะแนนสามลูกไม่ลงอ่ะ Jimmy Butler ใครเล่นนี่สามแต้มไม่ต้องยิงเลยต้องนอกจากจะมากับโยกิสหรือว่ามากับตัวละครที่มันส่งแล้วเราติด buff ยิงแม่นขึ้นอาจจะลงนะครับแต่ว่าถ้ามากับตัวละครที่มันส่งแล้วไม่ติด buff อ่ะ สามคะแนนไม่ต้องไปยิงเลยครับอันเนี้ยแต่ของพี่มัน อาร์ ห้า เองครับยิงยังไงก็ไม่ลงนะ อ้าว จิมมี่เรา อาร์ สาม เองเหรอวะเมื่อกี้ เอ้า J. Butler พี่ อาร์ สาม เองอ๋อพี่รู้แล้วมันยิงไม่ลงเพราะว่ามัน อาร์ สาม เพราะว่าพี่เคยยืม อาร์ เจ็ด มาเล่นมันยิงลงเว้ยนี่ไงค่าชุดกระอ่ะชุดสามแต้มมันสามร้อยเก้าสิบเอง อ๋อพี่ไม่รู้พี่ลืมไป <laughs> พี่ยังไม่ได้ทำนี่หว่าอ๋อไม่เป็นไร อาร์ สาม ก็โหดได้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel